บ๊ายบาย
เต็ม
ถึงตรงนี้ ยิ้มอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มอะไร
ยังคุยกันเรื่อง ซี เค อยู่เลย
ราศี ราศี ธนูครับ
โอ๊ต โดน
อันนี้คิดมานี่เร็ว
กระเป๋าพี่ พี่พลต้องกำกับแบบจริงๆเลยอะ
แม่ แม่ถ่ายมาให้แบตหมด
ขณะที่จริงอ่ะก็จะบอกให้คนนี้พูดยังไงก่อน
เอาพี่ต้องกำกับเลยเหมือนที่พี่ทำหนังอะ
สมมติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในหอแต๋วแตกแล้วก็ไปงานปาร์ตี้กันแล้วหนึ่งในนี้มีผีมีอะไรไหม
มีมีอ่ะสมมตินิกกี้เอานิกกี้อยู่อยู่หอใช่ไหม
เออ
ยืนตรงนี้
จากอะไรครับผู้กำกับ
ผีผีเหมาะที่สุดก็เดินก็แต่แล้วพอนิกกี้ก็บอกนายแล้วก็ถึงวิ่งว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่ เกิดอะไรขึ้น
โอเคผมคิดด้วยคิดด้วยนะโอเค เกิดอะไรขึ้นครับพี่อ่านี่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กูแต่งเป็นครูไก่แก้วเลย
เจ้านะมวยดีนะมวยดีทุกคนเลยนะ ไก่แก้วอ่ะเออนี่เอาไว้ตรงนี้
ก็คือให้
เกิดอะไรขึ้นในหอฉันสิในหอฉันมีผีอะแก
กลัวต้องกลัว
กลัว มีผี ผีอะไรผีอะไรครับ อินพอไว้เอาเองเลยทั้งหมด อินพอไว้เลย
เมื่อไหร่มึงจะบอกมือเมื่อไหร่มึงจะบอกมือ เมื่อไหร่จะบอกมือทำได้ตั้งนาน โอ้ย
พวกนักแสดงคนอื่นเลย
ครับ ครับ
ครับ มึงสั่งให้คนอื่นเล่นต่อ
อะไรเนี่ย
อะไรใครมากั้นคนเหรอไม่ใครมากั้นคนเลยเขาถ่ายละครกันอยู่
เขาถ่ายละครกันอยู่ถ่ายหนังกันอยู่ครับ
ก็คือให้ลูกเพจเขาด่ากูนะ
หนึ่งสองสาม แล้วโซเฟียมองกล้องนะมองกล้องนี้แต่หนึ่งสองสาม
ขอบคุณทุกคน